หญิงสูงวัยสองคนล่อลวงผู้ชายบนท้องถนนด้วยท่าทางใจดีและเมตตาก่อนที่จะฆ่าพวกเขาทิ้ง เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นในย่านฮอลลีวูดของแคลิฟอร์เนียค่ะ เฮเลนโกเล่และโอลกาลัตเตอร์ชมิดเป็นเพื่อนกันค่ะ พวกเธอจะหลอกผู้ชายซึ่งเป็นคนไร้บ้านอยู่ตามถนน โดยบอกว่าพวกเธอจะเข้ามาช่วยเหลือ แต่สุดท้ายก็จัดการพวกเขาโดยจัดฉากให้เป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และถ้าถามว่าพวกเธอได้อะไรจากตรงนี้ สิ่งที่พวกเธอได้รับก็คือประกันชีวิตค่ะ เธอทำเงินจากการตายของผู้ชายแปลกหน้าไปได้หลายล้านดอลลาร์เลยนะคะ โอลกาลัตเตอร์ชมิดเกิดในฮังการีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เติบโตที่นั่นตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นเธอและสามีก็ย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเปิดร้านขายกาแฟกัน แต่ว่าสุดท้ายก็หย่าร้างกันไปในที่สุด เธอย้ายไปอยู่ที่ฮอลลีวูดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยไปอยู่ในที่พักอาศัยพิเศษของรัฐบาลที่จัดเอาไว้เป็นสวัสดิการของผู้ป่วยในย่านฮอลลีวูด เธออ้างว่าตัวเธอมีความผิดปกติทางจิต ทำให้เธอได้รับสวัสดิการที่อยู่อาศัยได้จ่ายค่าเช่าน้อย ส่วนเฮเลนโกเล่เกิดที่เท็กซัสอเมริกาค่ะ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก็ไม่มีใครเลี้ยงดูเธอ ทำให้เธอถูกส่งตัวไปให้ญาติผลัดกันเลี้ยงหลายครอบครัว จนกระทั่งได้บ้านอุปถัมภ์ในที่สุด เธอแต่งงานสองครั้งและมีลูกสามคน และมาลงเอยปักหลักอยู่ที่แคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เฮเลนหาเงินจากอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าค่ะ แต่เนื่องจากกฎหมายสิทธิของผู้เช่ามันเริ่มเข้มงวดขึ้น เธอจึงได้กำไรน้อยลง เธอก็เลยเปลี่ยนมาหาเรื่องรีดไถผู้เช่า และเริ่มหาเรื่องฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้เช่าเพื่อฟ้องเอาเงิน หลังจากนั้นไม่นานเฮเลนก็หย่าขาดกับสามี และผู้หญิงสองคนนี้ได้มาพบกันโดยบังเอิญค่ะ ที่สโมสรสุขภาพ และตามกฎของแรงดึงดูดนะคะ คนที่มีอุปนิสัยหรือว่าความชอบคล้ายๆกันก็จะดึงดูดเข้าหากัน ทั้งสองคนพูดคุยกันถูกคอและพบว่าพวกเขามีความสนใจร่วมกันหลายอย่าง โดยเฉพาะวิธีการหาเงิน จากนั้นหญิงวัยกลางคนทั้งสองคนก็เริ่มตระเวนออกไปตามโรงแรมต่างๆค่ะ แต่งตัวดีวางตัวเป็นแขก และเข้าไปจีบผู้ชายที่ดูรวย เพื่อหวังว่าคืนนั้นจะได้ทานดินเนอร์ดีๆ และอาจจะได้ของขวัญราคาแพงกลับบ้าน หรือในบางครั้งพวกเธอก็จะปล้นผู้ชายเหล่านั้นทันทีเลยถ้ามีโอกาส เมื่อทำไปได้สักพักพวกเธอก็เริ่มได้ใจและอยากจะหาเงินได้มากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พวกเธอทั้งสองคนจึงเริ่มแผนการใหม่ คือการออกไปหาชายเร่ร่อนหรือชายไร้บ้านที่ไม่มีครอบครัว เพื่อเสนอให้ความช่วยเหลือกับพวกเขา เสนอมอบที่พักอาศัยให้อยู่ฟรี โดยที่เฮเลนจะให้มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งของเธอ และจะดูแลค่าใช้จ่ายให้กับผู้ชายเหล่านี้ทุกอย่าง ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ข้อแลกเปลี่ยนมีแค่อย่างเดียวคือ ผู้ชายทุกคนต้องทำสัญญา ต้องยอมเซ็นเอกสารที่พวกเธอมอบให้ และยอมให้ข้อมูลส่วนตัว เริ่มงานวันแรกนะคะ ทั้งสองคนเดินเข้าไปในโบสถ์ค่ะ และได้พบกับพอลวาโดสพ่อม่ายวัย เจ็ดสิบสาม ปี เขาเป็นคนไร้บ้านและมีภาวะซึมเศร้า พอลวาโดสยอมตอบตกลงตามเงื่อนไข และได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเฮเลน เวลาผ่านไปเกือบสองปีค่ะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พอลวาโดสถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่กลางถนนในซอยมืด และคาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อของการชนแล้วหนี เมื่อตำรวจมาถึงนะคะ ก็พบร่างของพอลวาโดส ซึ่งเป็นชายสูงวัย ผิวขาว และนอนอยู่บนทางเท้า แต่อาการบาดเจ็บของเขาบ่งชี้ว่าชายคนนี้น่าจะนอนอยู่บนพื้นตอนที่ถูกชน ตำรวจสันนิษฐานว่าพอลอาจจะถูกลากออกไปวางอยู่บนถนนตอนที่เขาหมดสติ เพื่อให้ถูกรถชน ทางฝั่งของเฮเลนและโอลกาก็เริ่มไปติดต่อกรมธรรม์ประกันภัยในนามของพอลวาโดส ทั้งสองทำประกันแยกกันนะคะ ฝั่งเฮเลนทำประกันโดยอ้างตัวในช่องผู้รับประโยชน์ว่าเป็นคู่หมั้นของพอล ส่วนโอลกาทำประกันในฐานะลูกพี่ลูกน้องของพอล และเฮเลนเป็นคนที่ไปทำเรื่องขอรับศพของพอลจากห้องเก็บศพ เธอรีบนำศพออกไปก่อนที่จะได้มีการทำการทดสอบพิษวิทยา ทำให้ไม่เคยมีการพบหลักฐานเกี่ยวกับสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ในร่างกายของพอล ส่วนโอลกาเป็นคนไปที่สถานีตำรวจค่ะ เพื่อไปขอรับใบมรณบัตรของพอลวาโดส และสีหน้าท่าทางของเธอมันก็แตกต่างไปจากคนส่วนใหญ่ที่ญาติถูกฆ่าตายนะคะ เธอไม่ซักถามอะไรกับตำรวจทั้งนั้น และดูเฉยเมย ไม่มีการแสดงความรู้สึกเสียใจอะไร สิ่งนี้ไปสะดุดตาตำรวจคนหนึ่งค่ะ คือนักสืบลีวิลมอน ผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้ แต่เขายังไม่แน่ใจว่าคดีนี้จะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า จึงได้แต่เก็บความผิดปกติของผู้หญิงคนนี้เอาไว้ในใจ และเมื่อได้เอกสารครบแล้วนะคะ ทั้งสองคนก็ไปติดต่อบริษัทประกัน แต่ว่าการจ่ายเงินไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์บริษัทประกันจะสามารถใช้เวลาสืบสวนได้มากกว่าหนึ่งปี ก่อนที่จะทำเรื่องจ่ายเงิน บริษัทประกันจึงไม่ได้จ่ายเงินให้ในทันทีค่ะ เมื่อไม่ได้เงินทั้งสองจึงขู่ว่าจะฟ้องบริษัทประกันภัย โดยจะเรียกร้องเงินเพิ่มอีก หกแสน ดอลลาร์ ทางฝั่งของตำรวจนะคะ นักสืบลีวิลมอนที่สงสัยว่าคดีชนแล้วหนีของพอลวาโดสอาจจะเป็นคดีฆาตกรรม แต่ว่าเขาไม่มีพยานและภาพจากกล้องวงจรปิดเลย ดังนั้นนักสืบลีวิลมอนจึงไม่มีเบาะแสให้ตามต่อ คดีของพอลวาโดสจึงกลายเป็นอีกคดีหนึ่งที่ยังไม่คลี่คลาย เกือบหกปีผ่านไปค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้า มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่สถานีตำรวจ เป็นการแจ้งเหตุชนแล้วหนีในตรอกมืดๆอีกครั้ง คราวนี้เหยื่อมีบัตรประจำตัวอยู่ในกระเป๋า ซึ่งระบุชื่อว่า เคนเนต แม็กเดวิด อายุ ห้าสิบ ปี ช่วงหน้าอกและกะโหลกศีรษะของเขาถูกบดขยี้ค่ะ ตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้คือนักสืบคิวคอย เขามองว่ามันผิดปกติมากสำหรับเหยื่อที่ถูกชนแล้วหนี ที่จะมีบาดแผลมากขนาดนี้ ร่างของเขายังมีสิ่งที่ดูเหมือนจระบีจากช่วงล่างของเครื่องยนต์มาเปื้อนอยู่บนเสื้อผ้า นักสืบคิวคอยจึงคิดว่าเคนเนตแม็กเดวิดอาจจะกำลังนอนอยู่บนพื้นขณะที่ถูกชน หรือว่าบางทีเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก่อนที่จะถูกชน บริเวณใกล้เคียงกันมีจักรยานคันหนึ่งค่ะ ยางหน้าของมันถูกถอดออกมา ให้ดูเหมือนว่าเคนเนตแม็กเดวิดกำลังซ่อมอยู่ แต่นักสืบสงสัยว่าทำไมเคนเนตต้องมาหยุดซ่อมจักรยานในซอยมืดๆ ทั้งที่เดินไปอีกนิดเดียวก็ถึงถนนที่มีแสงสว่าง เมื่อนักสืบคิวคอยไปตรวจสอบยางของจักรยานนะคะ เขาก็สังเกตเห็นว่ายางไม่ได้แบน และไม่มีจุดไหนรั่วหรือเสียหายเลย นี่จึงเริ่มดูเหมือนการจัดฉากฆาตกรรมมากกว่าอุบัติเหตุ โชคดีที่ร้านค้าบริเวณใกล้เคียงมีกล้องวงจรปิดเล็งไปที่ซอยนั้นค่ะ แม้ว่าจะจับภาพไม่เห็นเหตุการณ์ในซอยนะคะ แต่มันก็ให้เบาะแสที่สำคัญบางอย่าง คือในช่วงเวลาที่เคนเนตแม็กเดวิดเสียชีวิต มีรถสองคันขับผ่านกล้องและขับเข้าไปในซอย จากนั้นไฟเบรกรถก็สว่างขึ้น ผ่านไปไม่นานไฟเบรกของรถทั้งหมดก็ดับลง ดับอยู่ประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นไฟก็สว่างขึ้นอีกครั้ง และรถสองคันก็ขับออกไป ในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อผลการทดสอบพิษวิทยากลับมา พบว่าร่างกายของเคนเนตแม็กเดวิดมีแอลกอฮอล์ มียาแก้ปวดที่จัดอยู่ในกลุ่มสารเสพติด และยานอนหลับอยู่ในระดับที่สูงผิดปกติ คงจะเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่เขาจะขี่จักรยานออกมาด้วยตัวเอง ทำให้นักสืบคิวคอยยิ่งมั่นใจว่านี่คือการฆาตกรรมแน่นอน ตำรวจจึงเริ่มการสืบสวนด้วยเบาะแสเดียวที่เขามีนะคะ คือที่อยู่สุดท้ายของเคนเนตแม็กเดวิด ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นผู้จัดการบอกตำรวจว่าเคนเนตเคยอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขาจ่ายค่าเช่าไม่ไหว จึงได้ออกไปเป็นคนไร้บ้าน และเขาก็อยู่ตามถนนในแถบนี้ แต่ว่าวันหนึ่งมีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งชื่อเฮเลนโกเล่ช่วยพาเขากลับเข้ามา และทำเรื่องจ่ายค่าเช่าให้ ตำรวจจึงมุ่งเป้าไปที่เฮเลนค่ะ ทางเฮเลนเธอได้ไปอ้างสิทธิ์ในศพของเคนเนตแม็กเดวิดเพื่อนำศพออกไปเผา ส่วนโอกาเธอเข้ามาในสถานีตำรวจในฐานะลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย เพื่อรับใบมรณบัตร ในขณะเดียวกันทางบริษัทประกันภัยก็ได้เปิดการสอบสวนการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน จากกรมธรรม์ทั้งสองฉบับของเคนเนตแม็กเดวิด จริงๆแล้วมันเป็นแค่การสอบสวนตามปกตินะคะ เพื่อยืนยันว่าข้อมูลที่ได้รับมันตรงกับของตำรวจ ประกันทั้งสองฉบับทำเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสอง และปี สองพันสาม ทุนประกันรวมกันประมาณ หนึ่งล้านดอลลาร์ แต่ว่านักสืบของบริษัทประกันดันไปพบความไม่สอดคล้องกันหลายอย่าง ผู้รับประโยชน์ทั้งสองคนคือเฮเลนและโอกาอธิบายความสัมพันธ์ของพวกเขากับเคนเนตแม็กเดวิดในกรมธรรม์ไว้ว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ แต่ข้อมูลจากตำรวจนะคะ พวกเธอแสดงตนเป็นคู่หมั้นและลูกพี่ลูกน้องของเขา นอกจากนี้ข้อมูลที่อยู่และที่ทำงานของเคนเนตยังเป็นข้อมูลเท็จ ทางบริษัทประกันจึงพยายามเรียกสองคนนี้เข้ามาอธิบาย แต่ว่าพวกเธอปฏิเสธไม่ยอมมาค่ะ นักสืบของบริษัทประกันจึงเข้าไปพบตำรวจ เพราะสงสัยว่าสองคนนี้อาจจะฉ้อโกงประกันภัย เขาได้พบกับนักสืบคิวคอยเจ้าของคดีนี้ ทั้งสองจึงนั่งคุยเรื่องคดีกัน จังหวะนั้นเองนักสืบลีวิลมอนซึ่งมีโต๊ะทำงานอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็ได้ยินรายละเอียดของคดีซึ่งเรื่องราวมันคล้ายกับคดีที่ปิดไม่ลงของเขาในอดีตชายไร้บ้านโดนชนแล้วหนีในซอยมืดเขาจึงเข้าไปรื้อแฟ้มคดีเก่าของเขาค่ะเหยื่อของเขาคือพอลวาโดสชายไร้บ้านอายุเจ็ดสิบสามปีและปรากฏว่าข้อมูลของญาติที่มาอ้างสิทธิ์ขอรับศพและขอรับใบมรณบัตรเป็นเฮเลนและโอกาเช่นเดียวกันเขาจึงเริ่มคิดว่าคดีนี้อาจจะมีอะไรที่มากกว่าการโกงประกันหญิงสองคนนี้อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรมด้วย ตำรวจท้องที่ได้ขอความช่วยเหลือจาก เอฟ บี ไอ และกรมการประกันภัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียเข้ามาช่วยทำคดีและเมื่อขุดเพิ่มเติมลงไปอีกก็พบว่าผู้หญิงสองคนนี้ซึ่งในขณะนั้นอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะได้มีชื่อผู้รับประโยชน์ในกรมธรรม์มากกว่า ยี่สิบ ฉบับจากหลากหลายบริษัททั้งในนามของโพวาโดสและเคนเนธแม็กเดวิดรวมกันมูลค่ามากกว่า ห้า ล้านดอลลาร์ ทั้งๆที่ชายที่เสียชีวิตทั้งสองคนนี้เป็นคนไร้บ้านและว่างงานพวกเขาจะซื้อประกันชีวิตมากมายขนาดนี้ได้ยังไง เมื่อตำรวจสืบลึกลงไปในประวัติของหญิงสูงวัยทั้งคู่ก็พบว่าเฮเลนโกเล่อาจจะมีอดีตที่ดำมืดกว่าที่คิด ลูกสาวของเธอค่ะเคเซียบังเอิญได้ไปรู้จักกับคุณตาคนหนึ่งชื่อเฟร็ดดาวนี่อายุเก้าสิบเจ็ดปีเขาอยู่คนเดียวนะคะเคเซียจึงตีสนิทและโน้มน้าวให้คุณตาย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้านแม่ของเธอเพื่อที่ทั้งสองคนจะได้ช่วยดูแลคุณตาได้เมื่อคุณตาเฟร็ดดาวนี่ยอมย้ายไปแม่และลูกสาวก็เข้ามาครอบครองบ้านของเขาและยึดเอกสารทางการเงินของเขาไปทั้งหมดโอนเงินออกจากบัญชีของเขาไปทำเรื่องกู้เงินโดยเอาบ้านของคุณตาไปค้ำประกันจากนั้นก็แอบขายบ้านออกไป และในขณะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเฮเลนโกเล่และลูกสาวคุณตาเฟร็ดดาวนี่ก็ผอมแห้งและอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วจนถึงในเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน เขาเดินออกไปที่ถนนและถูกรถชนเขาอยู่ในสภาพโคม่าอยู่เดือนหนึ่งนะคะก่อนที่จะเสียชีวิตในที่สุดและคดีนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับการฆาตกรรมเลยแต่ข้อมูลนี้บอกตำรวจได้ว่าคุณตาเฟร็ดดาวนี่อาจจะเป็นเหยื่อรายแรกของการล่อลวง ขณะที่การสืบสวนกำลังดำเนินไปนะคะตำรวจก็เฝ้าจับตามองผู้หญิงสองคนนี้และยังเห็นว่าพวกเธอยังคงเดินอยู่ตามท้องถนนเข้าไปพูดคุยกับชายไร้บ้านตำรวจกลัวว่าพวกเธอจะลงมือก่อเหตุอีกครั้งตำรวจจึงตัดสินใจเข้าไปจับกุมพวกเธอในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันหก ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่างในข้อหาฆาตกรรมนะคะแต่ว่าตำรวจก็ต้องรีบจับตัวมาก่อนโดยใช้ข้อหาฉ้อโกงเพราะว่าตำรวจมีหลักฐานการปลอมแปลงเอกสารประกันของพวกเธอเมื่อทั้งสองถูกควบคุมตัวได้ตำรวจจึงเข้าไปตรวจค้นที่บ้านและบ้านของเฮเลนโกเล่ก็เป็นเหมือนขุมทรัพย์ของตำรวจค่ะเฮเลนเธอเป็นคนที่เจ้าระเบียบและพิถีพิถันมากเธอเก็บเอกสารหลักฐานทั้งหมดเอาไว้เป็นอย่างดี ตำรวจพบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับชายทั้งสามคนนะคะ มีพอลวาโดส เฟดดาวนีย์ และเคนเนตแม็กเดวิด รวมถึงยังมีตรายางลายเซ็นของพอลวาโดสและเคนเนตแม็กเดวิด นอกจากนี้ยังพบยานอนหลับ ยาแก้ปวดจำนวนมาก ซึ่งเป็นตัวยาชนิดเดียวกับที่พบในร่างของเคนเนต ที่สำคัญที่สุดพวกเขาพบใบขับขี่ที่ถูกขโมยมา และมีกระดาษโน้ตที่เขียนหมายเลขทะเบียนรถ เมื่อตามข้อมูลของรถคันนี้นะคะ ก็พบว่าชื่อเจ้าของตรงกับใบขับขี่ที่ขโมยมา และในคืนที่เคนเนตแม็กเดวิดเสียชีวิต เฮเลนโกเร่ได้ติดต่อบริษัทรถบรรทุกพ่วงให้มันลากรถคันนี้ ซึ่งมันมีร่องรอยความเสียหายจากการชน เธอให้เขาลากกลับไปไว้ที่บ้านค่ะ และจอดทิ้งร้างเอาไว้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าตำรวจก็ต้องพยายามหาหลักฐานมาเชื่อมโยงให้ได้ และหวังว่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างในรถ ตำรวจค้นอย่างละเอียดค่ะ ตรวจไปถึงช่วงล่างของรถ และได้พบกับคราบเลือด การตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์ได้ว่าเป็นเลือดของเคนเนตแม็กเดวิด จากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีชายคนหนึ่งออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาชื่อจิมมี่โควิงตัน อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชายไร้บ้านอีกคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเห็นเรื่องราวในข่าว เรื่องของผู้หญิงสองคนที่พยายามผูกมิตรโดยให้อาหารและที่พักฟรี เขาจำหน้าทั้งสองคนนี้ได้ทันทีเลยนะคะ เขาบอกว่าย้อนกลับไปในปี สองพันหนึ่ง เขาไม่มีที่อยู่อาศัย โอกาเธอเข้ามาคุยกับเขาพร้อมข้อเสนอที่พักฟรี แลกกับการกรอกแบบฟอร์มสามฉบับ ตอนแรกเขาก็อยากจะตอบตกลงนะคะ แต่เมื่อหญิงทั้งสองคนเริ่มกดดันเขา ขอรายละเอียดส่วนตัวกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็เปลี่ยนใจเดินหนีออกมา ทางฝั่งตำรวจนะคะ ภายใต้การสอบสวนหญิงทั้งสองคนใช้สิทธิ์ในการไม่ตอบคำถามใดๆ ทั้งสองคนนั่งเงียบ ตำรวจจึงพาพวกเธอเข้าไปอยู่ในห้องสอบสวนและปล่อยให้อยู่ด้วยกันตามลำพัง พวกเธอไม่รู้ตัวเลยว่าในห้องมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพและเสียงเอาไว้ เมื่อได้อยู่ลำพังนะคะ โอก้าก็เปิดบทสนทนาด้วยการตำหนิเฮเลนว่าเธอโลภเกินไป เพราะว่าเรื่องจริงมันไม่มีใครที่ทำประกันมากขนาดนี้ แต่ว่าเฮเลนดูเหมือนจะระวังตัวมากกว่า เธอพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยค่ะ แต่ก็หยุดโอก้าไม่ได้ เธออารมณ์เสียที่แผนแตกและถูกจับได้ เธอจึงบ่นออกมาไม่หยุด ทำให้ตำรวจได้ฟังคำสารภาพจากปากของพวกเธอ ศาลตัดสินในวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันแปด เฮเลนโกเร่ในตอนนั้นอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และโอกาลัตเทอร์ชมิดอายุ เจ็ดสิบห้า ปี จำเลยทั้งสองคนยังคงปฏิเสธตลอดนะคะว่าไม่ได้ทำ แต่ว่าข้ออ้างของทั้งสองคนดันไม่ตรงกัน และเทปบันทึกภาพของพวกเธอในห้องสอบสวนก็ทำให้คณะลูกขุนตัดสินใจว่าพวกเธอมีความผิดจริง ทั้งสองคนจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดในการร่วมกันฆาตกรรมพอลวาโดสและเคนเนตแม็กเดวิด แต่ว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะตั้งข้อหาเฮเลนในการเสียชีวิตของคุณตา แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ทั้งสองคนก็ต้องติดคุกตลอดชีวิตโดยที่ไม่มีสิทธิ์ยื่นขอรับทัณฑ์บน ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของพวกเธอจะดูอ่อนแอไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วตรงกันข้ามเลย เพราะพวกเธอเล็งเป้าหมายไปยังคนที่อ่อนแอกว่า หรือกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมอย่างคนไร้บ้าน และมันทำให้เราเห็นว่าความใจดีจากคนแปลกหน้าที่มันมากเกินไป อาจจะนำไปสู่ความอันตรายที่คาดไม่ถึง และนี่คือเรื่องราวของแม่ม่ายดำในอาชญากรรมทำเป็นคู่ คิดเห็นกับเรื่องนี้กันว่ายังไงฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ